ดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูมานำเสนอจ้าเป็นปิ้งสะโพกไก่ กินยามมื้อเช้าเลยห่อไปโรงเรียนนำ จ้า <coughs> กะกินสองคาบจ้ามื้อนี้ มีแม่ว่าเนยกินหยังเนยยามมื้อเช้าว่าซั่นหลายวันยามอิ่มมีแม่ว่าอ้วนแหน่ไก่มันอ้วนแหน่เนาะ
เจ้าวางซั่นล่ะจ้ะ
อือ
ได้ยินคนว่ามา
พาคนไปโรงเรียนเช้าเถอะมีเพิ่งเจ็ด
<laughs> มันฝนลิ้น
ฮอดเจ็ดโมงบ่ล่ะแม่ลงมา
ท่านละถึงคักอยู่
หกโมง
ท่านละถึงเจ็ดโมง
สี่สิบกว่าจ้ะเว้ย
รสดีใส่แล้ว
จ้ะ มาที่นี่ก็ใส่ซอสหอยแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วบ่แม่
<laughs> ซอสฝาเขียว
โอ้ซอสฝาเขียวโอ้ซีอิ๊วอยู่พี่เนาะ
ซอสดำอันนั้นที่ซีอิ๊วใส่ใส่เครื่องครบเลยมึงเข้มซะเนาะ
เอาบ่ จ้ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมาที่นี่
น้ำตาลหน่อยนึง ตัดรส
แล้วก็มีซีอิ๊วดำ นี่ซีอิ๊วอยู่นี่
เออซีอิ๊วดำ
แล้วก็ซอสภูเขาทองจ้ะ โอ้ยหมาแม่
ใส่เอาสีมันอันนี้บ่มีขมิ้น
อืมใส่กระเทียมแต่แรกเลยจ้ะนี่
จ้า
ก็สิหอมๆกระเทียม
เฮ็ดด่วนๆ
โอ้
เคล็ดลับ <laughs> เคล็ดแต่ไม่ลับ
เอา เฮายังหน่อย
เสื้อเลยให้ถุง
จ้ะเข้าไปก็ยีเพิ่นขยำขยำเข้ากันเลย จ้ะถ้ามีเพิ่นขยำจ้ะ อุ้ยสุขาทำไมเลยเนี่ย
เฮ็ดเบิดอันเลยนะจ้าพูละน่องพูละน่องเลย
ถุงมือเลย ไม่มาว่าถุงมือเพิ่นนะ คือสิว่าเทแท้
จ้า น่องละเศร้าบาทเด้เนี่ยลูก
ถุงห่อแล้วมี
แปดสิบบาท พอซื้อบ่
พอซื้ออยู่ดอก
เอาเศร้าบาทเศร้าบาท
พอซื้อตลาดแม่ว่าจักบาท
ยี่สิบห้า
สิบห้าเนาะเขาอยากออกกำไร
อืม อันนี้คืออยู่ห้องเย็นเขาเจ้า
อืม
ที่จริงโลละเจ็ดสิบแล้วมันมันโลกว่า
บ่ได้มักกันจักนาทีบ่มีแม่บ่ได้แช่ไว้บ่
มาแจ๊กข้าวหลาพอดีเตรียมไฟพอดีล่ะ
แค่ประมาณห้านาทีสิบนาทีเนาะ
จ้าให้มันเข้าเครื่องจักหน่อยกัน
ก็สิไปปิ้งกันเลยจ้า จ้าต่อไปก็มาปิ้งกันเลยอู้สะโพกมันบ่มีนี่
แม่นจ้ะ
ปัดโธ่
น่องละเศร้าบาท
มันเป็นน่องบ่มีเป็นสะโพกมันบ่นี่
มันเป็นน่องลูกสะโพกแม่เอิ้นน่องสิแม่ลืม
เพราะว่าเจ้ามีไปสั่งให้เจ้าสะโพกด้วยเนาะ
แม่น
จ้า ก็รอให้มันสุกจ้าบัดนี้ปิ้งไว้ไฟอ่อนๆไว้มันไหม้
จ้ะน่าจะสิไปตำหมกทั่วค่ะ
จ้า มันก็สิตัดตอนมันสุกก็ได้จ้า จ้าตอนนี้ก็สุกไปที่เรียบร้อยใจแม่งุ้มไว้อุ้ยสี่ตอนเหลือไอ้ห่วยเลย ก็จะมากินกันเลยจ้ากับตำหมักแตงเฮ้ยตำหมักถั่ว
ไปออก หวัดดีจ้ากินปิ้งไก่นำกันเด้อมื้อนี้ยามมื้อเช้า สุกแน่บ่สุกแน่บ่คือว่าอันบ่
เดี๋ยวจำกันดิแม่
<laughs> สุกอยู่ ซุมนึงว่าเราออกจากไฟอยู่อุ้ยลืมตักแกงหน่อไม้
สุกอยู่ ตักแกงหน่อไม้
เออแม่อยาก
สวัสดีจ้าพ่อจ้าเริ่มกินกันมาที่นี่พอตามกินแล้วเขาเศร้าจ้ามื้อนี้ก็ไปโรงเรียน
แกงหน่อไม้แซ่บๆกันนะ
แม่มันแกงหน่อไม้จ้าแต่วันนี่ อุ้ยไปเฮ็ดคลิปต้นแม่เนาะแกงหน่อไม้เนาะ
แม่นมันแกงดู
โรงเรียนไปโรงเรียนจ้ากับไม้แม่มันแกงไปค่ะ อืม กินก้อนนี้แม่ได้จับจับ ตำบักถั่ว อืม
อืม
โอ้กล่องแกงดีด้วย
เนาะ ไก่สุกจ้ะ
แกงแกงแรงหมู่บ้านนี่ แซ่บมาน้อยญาติมองกิน ฟังกันล่ะลูกอยู่มื้อนี่
อืม
โอ
มื้อเช้าฝนตกเนาะ
้ รับผิดชอบผู้ละชิ้นเลยเฮาเดี๋ยวเอาไปห่อไปโรงเรียนนำเด้อลูก
อืม
เหลือของอ้ายกับของอันน้องผู้ละชิ้น โอ้ยสุกอยู่เด้ กลิ่นมันหอมเลย
หิวข้าวจะยังมาเช้า ขออะไรไปครับอืม
แซ่บเนาะ
อืม หอมไหม
หอม
ฮ้อนจ้ะกินยาก เดี๋ยวไหนมายังมาเช้า
อืมก็ มันกันนะ
อันนี้ก็เฮ็ดแม่เฮ็ดคลิปยามมาเช้าจ้ะช่วงนี้ นั่งกินข้าวเช้าเนาะตอนเย็น
เฮาอันมวนเลยเนยจนมาหาเอายอดกล้วยต้นกล้วยไปปลูกคู่ให้เอาคนละสองต้น
อืม
เพราะวานคือเฮาบ่หยุด ตำทั่วนั้นแซ่บเลย
อืมเจ้าอีหลี มาเป็นปานไหนเนาะ
พริกแดงยังครึ่งอยู่บ่เผ็ดปานใด
อืม เอามากินเผ็ดได้แบบสำหรับหลานที่บ่เผ็ดปานใดนะ
อืมผักด้วยหนู ผักกระเฉด
อืม อืมเนี่ยแม่อีน่าแซ่บหนังไก่ นี่มันแซ่บที่สุด อืมมันขาแม่พอเปียแม่นี่
หืม
พอเปีย
เตรียมไว้เบิดทุกอย่างอ่ะจ้ะ
ไปซื้ออะไรก็แม่
มันขาดแผ่นห่อ เมื่อวานนั้นแต่ว่ามันเบิด มื้อก่อนนี่ว่าเบิดเมื่อวานนี่เมื่อวานเนี่ยเขามาแล้วแต่ว่าของเขาเบิดแม่ลูก
ว่านมาสิเฮ็ดให้รับส้มนะจ้ะแต่ว่า อืม
เขามาส่งเขาว่าเบิดต้องรออีกมื้อนี้ มื้อแลง
ว่าสิเฮ็ดคลิปรับส้มหลายเที่ยจ้ะเดี๋ยวแม่ว่าแม่อีไปซื้อแบบเบิดว่าซั่นเพิ่นว่า
อ๋อ
มันเลยน้อยลืมนะจ้ะ อืม
แม่งเลย หลังมัน
มันเช้านี่แม่อี กินเสือ อืม
อยากจะมาขึ้นเนี่ยแม่อุ่นมาแล้ว
ยังไม่ได้กินข้าวแลงจ้ะยังมาสามารถเลยอยากจะกินร้านพิเศษ นี่ว่าเสียจังดีว่าสั่นยังมาสอบต้องกินน้ำมันเฮ้ยยังมาแล้งมันต้องกิน ยังมาสอบต้องกินละ
ห่อแขน
มาคนไทยค่ะมึง อืม ตอนดีๆเนาะ
โอ้มาเด้อจ้ะลืมเอิ่นบ่ทุกคน
มาจามกินกันจ้ะ
เป็นน้ำแซ่บ
คำสุดท้าย ง่ายๆเลยค่ะ อืม
ตกใจจังอะไรอยู่
บอก แล้วน่าจะแม่เจ้าเลยเจ้าแม่แม่ยังก็เฮ็ด
อืม
จ้าและคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วจ้า วันนี้ก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์ที่ใจกดแชร์จ้า
สิกินต่อได้บ่านี้
จ้า
<laughs> มันโดนมาแล้วเนยฝ่าไปโรงเรียน
เจอกันที่หน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย กินข้าวแล้วมิด
แม่สิกินต่อแล้วท่านละอิ่มอยู่
แต่ก็สิห่อไปกินโรงเรียน
จ้าของเนยก็สิเอาไปกินเที่ยง
บ๊ายบายจ้า